ก็สวัสดีครับ วันนี้เจอกับนาวินรังครับ นี้มาช่วยน้ำท่วมนะครับ ก็ มาทำ เป็นร่องน้ำนะครับ นี่กำลังเอา พี ซี สามสิบ ลงจากหกล้อนะครับ ก็จะมาทำร่องตรงนี้นะครับ ขุดร่องน้ำให้น้ำมันไหลลงคลองนะครับ มันท่วมขัง ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ โดนขอมานะครับ ก็ต้องช่วยกันนะครับ ไม่ได้ตังค์นะครับ นี่นะครับ ปูนหนามากนะครับ นี่ครับ เรามาช่วยภัยน้ำท่วมกันครับ เจ้าโนรูนะครับ พายุเข้านะครับ ก็น้ำท่วมขังนะครับ นี่ครับ ระบายน้ำออกลงคลองนะครับ แถวนี้ยังไม่มีท่อระบายน้ำนะครับ นี่ครับ พี ซี สามสิบ นะครับ เมื่อวานก็มีทางเขตเอากระสอบทรายมากั้นให้นะครับ ก็ไม่ได้ครับ ครับ ทำเป็นร่องน้ำน่าจะได้ผลดีนะครับ น่าจะได้ผลนะครับ ทำเป็นร่องน้ำลงมานะครับ น้ำก็เริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ลงเม็ดปลอยๆนะครับ เจ้าโนรูนะครับ เป็นเหตุครับผม ช่วยกันครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ได้อยู่เนาะบางเนาะไหลอยู่เนาะ น้ำคงไหลเนาะ เอ๊ะเหม็นเน่านะครับ เน่าเหม็นมากเลยครับ น้ำมันแช่นะครับ เสียบอลนะครับ จัดให้นะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณเสียบอลมากนะครับ ที่ไม่คิดค่าแมคโครนะครับ ช่วยกันนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ วันนี้ทำเพื่อประชาชนทำเพื่อพี่น้อง บ้านเรานะครับ โดยทีมงานสอสุวพัฒน์นะครับ จัดให้นะครับ คลิปนี้ก็ขออยู่ไปแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้นาวินหกล้อดัมซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ